กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่กับผมHitman Reborn เนาะซึ่งเปิดทดสอบไทยวันนี้วันแรกนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการจัดทีมเบื้องต้นเนี่ยตั้งแต่ที่ผมเล่นมานะการจัดทีมเบื้องต้นควรมีตัวไหนบ้างนะแล้วก็การใส่อาวุธ เซตอุปกรณ์การ์ดยังไงให้มีประสิทธิภาพเนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงการจัดตัวละครก่อนนะครับผม ตัวละครที่ผมลองเล่นดูแล้ว ผมรู้สึกว่า มันจะต้องมีตัวกึ่งกึ่งแท้งเหมือนพระเอกหนึ่งตัวนะฮะถ้าเราจะใส่ตัวดำนักฆ่าเลย2ตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องมีตัวพระเอกหนึ่งตัว แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะบางด้วยนะฮะนี่ เนี่ยพระเอกต้องมีนะครับผมว่าเพราะว่า HP ของพระเอกก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร ป้องกันก็ค่อนข้างจะเยอะด้วยเนาะ ถึงพลังโจมตีมันจะไม่เยอะมากนะฮะ นี่ดูอันนี้นะฮะ อันนี้ก็ ป้องกันน้อยเห็นไหม139แต่พระเอกป้องกัน177เลยนะเลือดก็ พอๆกันนะฮะ ส่วนตัวนี้นะป้องกัน181นะเลือด นะเลือด 4,500นะฮะ อันนี้ก็ป้องกัน187นะ4,500ก็ต้องเลือกตัวที่แบบเหมือนแท้งๆให้ได้ด้วยอะไรเงี้ยอยู่แบบได้นานๆนะอย่างเงี้ยผมเนาะแล้วก็ต้องมีตัวแบบตัวแบบ อย่างตัวเนี้ยมันบางเกินไปนะฮะถ้าจะเอาตัวมันก็ต้องใส่สักตัวนึงแล้วก็หาตัวที่ มีป้องกันเยอะๆหน่อยไอ้พวกนี้มีเลือดป้องกันเยอะเพราะอะไรพื้นฐาน ผมใส่ <coughs> ใส่อาวุธนะใส่การ์ดเรียบร้อยแล้วนะผม ใส่การ์ดเรียบร้อยแล้ว แต่ตามจริงอ่ะเราต้องใช้พระเอกสักตัวหนึ่งนะผม เป็นการเป็นตัวกระแทกตัวกระทะนะฮะดูนะ ป้องกัน177นะฮะแบบไม่ได้ใส่อะไรเลย 3,900 เดี๋ยวผมจะอัดนะฮะตัวพระเอก อัพเข้าไปในทีมนะผม โอเค ขีดจำกัดเราใส่ตัวนี้ไปอีกนะฮะ นี่เราก็ใส่บวกไปเพิ่มนะบวกไปเพิ่มจะได้ความสามารถนะฮะ มีตัวละครพวกนี้เราจะบวกไปเพิ่มอีกได้นะผมเนี่ยถ้าเรามีกล่องเพิ่มอีกนะ ส่วน การใส่การ์ดเลยนะฮะผมจะบอกวิธีการใส่การ์ดไปเลยด้วยนะฮะ การใส่การ์ดก็จะเป็นเรียงตั้งแต่1 2 3 4 5 6เนาะ ใส่2เซตนะฮะใส่2เซตก็จะได้ เซตนี้การ์ดนี้จะฟื้นฟู ไฟนะฮะฟื้นฟูไฟดับเครื่องชนบวก 30% เลยนะ ไม่แน่ใจว่าเกมนี้ฟื้นฟูไฟดับเครื่องชนก็คือเกรดมานานหรือเปล่านะฮะ ก็ใส่ไปนะฮะนี่ ถ้า4เซตก็หลังจากใช้ดับไฟเครื่องชนถ้าไม่ตายการโจมตีปกติจะเพิ่มสร้าง damage เพิ่ม 150% ต่อเนื่อง 1.5 วิเลยนะ โคตรดีอ่ะแต่ว่ามีแค่2การ์ดพยายามดูการ์ดที่มันมี เป็นเซตเป็นเซตนะครับผมเนาะ อันนี้ผมใส่หมดแล้วนะฮะเหลือแค่1 2 3แล้ววิธีใส่การ์ดนะฮะมันจะมี1 2 3 4 5 6ใช่ไหมแล้ววิธีใส่การ์ดดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะจะทำให้ประสิทธิภาพของตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะฮะอย่างเช่นเราอยากให้ตัวนี้เป็นแท้งนะฮะ แล้วก็ใส่ตัวนี้อันนี้ไปก่อนก็ได้ หรือจะเอาบล็อกก็ได้นะฮะ แต่ผมเอา HP ก่อนดีกว่าเนาะ อันนี้ใส่ HP ไปก่อน ใส่ HP อย่าให้มันแข็งแกร่งก็ ออฟแรกเป็นป้องกันก็ใส่ป้องกันไปนะ แล้วตอนนี้เราก็มาดู ว่าเหลือการ์ดอะไรที่มันบวกโจมตีอ่ะต้องสมควรน่าจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเนาะ โจมตีเปอร์เซ็นต์ผมว่าดีกว่านะการใส่เนี่ย อันนี้ก็เพิ่ม HP 2% นะ อันนี้เพิ่มพลังป้องกันเป็น 2% นี่เอา 2% ดีกว่านะถ้าใส่แท้งเนาะ อันนี้ป้องกัน 18 นะฮะ แต่ว่า2เซตมี critical มาให้ด้วยนะฮะ นี่บวกเลือดเราไม่มีเลือดก็บวกไปเนาะ อย่างเงี้ยผม อันนี้อะไร อันนี้เพิ่มเลือดใส่ไปก่อนนะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์ หาเอานะครับผมถ้าแรกๆเรายังไม่มีอะไรใส่เราก็หาพวกที่เป็นแบบ พวกเลือดเปอร์เซ็นต์พวกอะไรเงี้ยผมเนาะใส่ เลือดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น HP แบบเพียวๆนะฮะมันจะมีออฟรองด้วยนะ แล้วมันจะมีดาวด้วยนะ มันจะมีดาวอย่างเนี้ยมี1ดาว2ดาว3ดาวอย่างนี้ด้วยนะดูดาว ด้วยนะยิ่งดี อย่างเช่นอันนี้ พลังโจมตี 2% เนี่ยสมควรจะใส่นะฮะ พลังโจมตีเราเอาไปอัพได้ ถ้าเราไม่ใส่เลยเนี่ยไปใส่พวกธรรมดาบวก18เนี่ย มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ ใส่พลังโจมตีไปด้วยนะ 2% ตัวเพจก็จะเป็น ตัวรวมมิตรหน่อยนะฮะอันนี้บวกโจมตีไปอีกนะผม18แต่เนี่ยแต่ละการ์ดมันสามารถอัพได้แล้วก็ พยายามอัพพวกที่เป็นเนี่ยพลังโจมตีเนี่ย นี่ครับผม ก็สามารถจะมีตั๋วเนาะจะมีตั๋วสามารถ อัพนะจาก 2% เป็น 4% 5% ก็ว่าไปเนาะแต่ตอนนี้ของยังไม่มีเนาะ ผมก็ยังไม่ได้ใส่นะผมเนาะ ถ้าใครยังไม่มีแบบนี้อยากใส่ให้มันเต็มก็เลือกนะฮะออฟรองนะฮะ ออฟรองให้ดีนะฮะออฟหลักก็อันนี้น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ให้อย่างเงี้ย พยายามเลือกพวก ออฟหลักเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะออฟรองเป็น อะไรก็ได้ที่เราจะมีเนาะ ก็อย่าลืมนะครับผมเนี่ยใส่เป็นเซตด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ย2เซตนะฮะ2เซตได้อันนี้ 30% อันนี้ก็ อันนี้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP เดี๋ยวมี ให้มันเหมือนกันก่อนเนาะค่อยใส่ เพราะว่าผมเอาออฟไปใส่พวกอื่นหมดแล้วอันนี้ก็ใส่พลังโจมตีไป มาดู stat เพิ่มขึ้นไหมนี่ stat เลือดก็เพิ่มขึ้นกว่าเขาแล้วนะ 4,700 ป้องกันเยอะกว่าเขาใช่ไหม200เห็นไหม 4,700 เลือดเยอะกว่าคนอื่นเลยนะ สมควรจะต้องมีตัวมันเนี้ยนะผมที่มันแจกมาตอนเริ่มต้นเนี่ย1ตัว ผมบอกได้เลยนะฮะ นี่อัพไป2ดาวแล้วนะฮะนี่พลังจะเพิ่มขึ้น โจมตีทั่วไปเพิ่ม damage ก็เพิ่มจาก60เป็น90เนาะ อย่าลืมมาอัพกันด้วยนะเศษอัพดาวพวกนี้ช่วยเหลืออะไรเงี้ย กล่องอาวุธนะฮะปฐมพยาบาลนี่เอาไปใช้ก็ดีนะฮะเวลายามจำเป็นนะครับผม อ่ะแล้วตอนนี้ พอมีแท้งแล้วตอนนี้ก็เอาตัวบางๆเข้าทีมได้นะฮะ โอเค อย่างเช่นตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะบางหน่อย แล้วก็เอาแคปซูลกล่องไปก็ได้นะนี่ อ้าวไม่พออีกนะ ติดตั้งไปแล้วกัน ค่อยไปอัพดาวทีหลัง เนี่ยระบบ การโจมตีตัวนี้โคตรดีเลยนะระบบเป็นระบบ S เลยนะ อันนี้การโจมตีระดับ A แต่ว่า อันนี้ค่อนข้างจะสมดุลหน่อยนะฮะ แต่อันเนี้ย โจมตีดีมากเลยตัวนี้นะแนะนำเลยตัวนี้ใครมีเอามาใช้ อ่ะตอนนี้เรามีแท้งเรามีAssassin damage แล้วเรามีตัวดาบระดับกลางแล้วแล้วก็ ผจญภัยได้ดีขึ้นนะฮะ เล่นโหมดล่าสุดแล้วกัน ด่านนี้แพ้มานะฮะ แล้วเวลาเล่นเนี่ยเราจะอยู่ ตัวเดียวกันกับศัตรูด้วยอะไรเงี้ยวันนี้เนาะ ประมาณว่าแถวเดียวกันน่ะ ประมาณอย่าอยู่แถวเดียวกันนะพยายามวิ่งขึ้นวิ่งลงนะอย่าแบบยืนตีอย่างเดียวด้วยเพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่า มันจะมีแบบศัตรูที่วงกว้างเนาะโจมตีเราปุ๊บเนี่ยเราจะเลื่อนไปข้างบนแล้วก็โดนนะบางทีอ่ะนะฮะ หาจังหวะดีๆนะ อย่างด่านนี้นะผม เนี่ยอย่างด่านเนี่ย โอเค อย่างด่านนี้เรา เนี่ยอย่าลืมกระโดดออกมาด้วยถ้าเราเสียเปรียบนะกระโดดออกมา อย่าให้มันลุมเรานะผม อย่างเนี้ยมันไม่บางไปไม่หนาไปใช่ไหม แต่ที่เอาตัวหนามาตัวนี้พระเอกอะ เอาไว้แท้งเลยนะฮะเอาไว้แท้ง เอาไว้ชนนะฮะพลังเยอะ ตายยากกว่าเขานะฮะ เพราะว่าถ้าเราจะเอาตัว assassin มาอย่างเดียวเลย3ตัวนี่คือผมลองแล้วไม่ผ่านด่าน ยังไงต้องมีตัวพระเอก1ตัวนะฮะไว้ชนไว้ยื้อนะฮะยื้อ damage นานๆโอ้ตัวนี้ก็เท่นะทาเคชิเนี่ย แล้วเกมนี้ค่อนข้างจะดีภาษาไทยแปลดีมากนะภาพสวย เนี่ยถ้าเป็นพวกเส้นตรงเนี่ย เดี๋ยวเราผมอัดไปก่อนแล้วกันนะฮะ อัดจนมันลอยไปก่อนแล้วกัน เนี่ยพยายามมีโอกาสอัดลอยก็อัดให้ตลอดนะ พอลอยสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันจะหายตัวได้แล้วก็หนีให้ผมแล้วก็เนี่ยกดขึ้นบน นะฮะพยายามกดขึ้นบนแล้วหนีฮะด้วยการกระโดดออกอะไรเงี้ย เนี่ยกดขึ้นบนอะไรเงี้ยผมช่วยดีๆมากนะฮะ ถ้าเราปะทะตรงๆนี่ เราแพ้แน่นอนนะฮะ นี่จะช่วยในการแทงได้ดีมาก กระโดดออกมาครับกระโดดออกมา ถ้าเราเสียเปรียบกระโดดออกมา เนี่ยโดดออกมานะผม มันวิ่งตามจะใช้ท่าใส่เรา เนี่ยเราก็วิ่งหลบไปก่อนนะผม มีจังหวะค่อยใส่นะผม เนี่ยต้องมีตัวชนแบบนี้หนึ่งตัวถ้าเราชนไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนก่อนก็ได้แล้วเอาตัวนี้มาช่วยนะ นี่ ตัวนี้ damage ค่อนข้างจะ อยู่ระยะไกลค่อนข้างจะดี เนี่ย แต่ค่อนข้างจะบางเห็นไหมถ้าจะใช้จริงๆต้องหาตัวชนมาไม่งั้นถ้ามีตัวแบบเนี้ย สัก3ตัวนะเอาลงทีมมาแป๊บเดียวเราแพ้เลยครับผม เอาให้ลอยจนสุดนะแล้วก็โดดหนีเอา นี่โดดหนีมาเป็นจังหวะที่ดี เนี่ยเล่นแบบเนี้ยดีครับผม เอาพระเอกไปชนก่อนก็ได้ชนศัตรูชนลูกน้องนะฮะชนบอสสักครึ่งหลอดก็ได้ พอสุดท้ายค่อยเอาตัวเนี่ย มาไล่เก็บทีหลังพวกตัว assassin เนาะ ก็เนี่ยครับผมการจัดทีมเบื้องต้นคือ ตัวจะต้องมีเหมือนแท้งที่หนาๆสักตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ damage กลางสักตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายเป็น assassin เนี่ยเอาไว้ใช้ในการจัดการตัวละครนะจัดการศัตรู เก็บศัตรูอะไรเงี้ย ถ้าเอาตัวละครบางมาเลยเฉียบๆเลยเงี้ย ก็เรียบร้อยแล้วการใส่ rune ก็ใส่ให้เหมือนกันช่อง1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5ช่อง6การหาการ์ดก็ได้ที่ดัก dungeon ที่เขาแนะนำเนาะ โหมด dungeon อ่ะนะโหมดล่าบอสอ่ะ แล้วก็เกมนี้ ใส่การ์ดถ้าจะใส่การ์ดรวมก็ดูเปอร์เซ็นต์นะฮะหาพวกออฟเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถ้าเป็นแท้งก็ใส่พวกเลือดเยอะๆ เลือดเปอร์เซ็นต์นะฮะเลือด pure ๆก็ได้สักช่องหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีการ์ดก็อัพด้วยนะฮะ พยายามหาออฟรองสวยๆนะฮะ ถ้าออฟรองเป็นเลือดไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เอ้ยออฟหลักเป็นเลือดไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ก็หาออฟรองที่เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย อาจจะไม่มีก็ได้ อาจจะเป็นถ้าเป็นเลือดแล้วอาจจะเป็น def attack ก็ได้เนาะก็จะพยายามหาออฟเปอร์เซ็นต์ไว้นะฮะ มีออฟดีๆออฟสวยๆมีเกมเนี้ย แต่ทางที่ดีให้หาแบบใส่เป็นเซตเลยเซต2เซต2ออฟหลักดีๆออฟรองดีๆ ใส่4เซตได้อะไรอย่างเงี้ยจะดีมากผม แล้วก็ดู passive ตัวละครด้วยก่อนใส่ออฟไปเนาะ ว่ามันใช้อะไรบ้างนะฮะ ตัว damage เอาไปเลยนะฮะ4เซต buff critical ยาวๆไปเลยก็ดีนะฮะ เนี่ยฉากมันสวยนะ นี่แต่เนี้ยผมจะเอาอันนี้ตัวนี้แท้งนะผมเอาพระเอกแท้งก่อนนะฮะ หรือเปลี่ยนจังหวะเอาตัวนี้มาเป็น damage บ้างนะฮะเพราะอยู่ไกลๆก็สบายนี่ อยู่ไกลๆนี่คือปล่อยสบายๆเลย เนี่ย damage ค่อนข้างที่จะ วงปาได้ไกลมากนะแล้วก็สามารถ ดึงซ้ายขวาได้นะปึ๊บปึ๊บ ดึงปึ๊บนะฮะโดน ดึงปึ๊บได้นะฮะรวมเป็นกลุ่มแล้วก็โจมตีได้นะฮะ ดึงศัตรูมาแล้วใช้ท่าไม่ตายนะฮะประมาณนั้นจะดี เนี่ย ค่อนข้างที่จะผ่านง่าย ถ้าศัตรูมาแบบอย่างนี้นะ เนี่ยปึ๊บแล้วก็ดึงรวมกันปึ๊บ เอ้ยเอ้ย ตัวสอยหลัง โอ้เดี๋ยวออกมานะฮะกระโดดหนีออกมา โอ้โหเวรกรรมอุตส่าห์เอามาเล่นๆจะตายซะแล้วนะฮะ นี่เอาเพกมาแทงนะฮะ ตัวนี้ใส่เลือด เยอะๆหน่อยนะฮะ ใส่เลือดใส่เดฟ แล้วก็ ค่อย ใส่ ATK สักเปอร์เซ็นต์สักช่องหนึ่งก็ได้นะฮะ หรือว่า2ช่องเหมือนที่ผมใส่ก็ได้ ด่านนี้ชนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเกมนี้สนุกครับโหลดใน store ไทยได้เลยนะฮะแล้วก็ทดสอบกันด้วยนะฮะ เกมมันให้ทดสอบ7วันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทดสอบตัวละครที่เรายังไม่มีด้วยนะว่าเก่งแค่ไหนนะ อันนี้ก็ กลับบ้านไปนะฮะอัพตัวละครเยอะๆนะฮะเพิ่มดาวให้มันนะฮะ แล้วก็ใส่การ์ดด้วยใส่การ์ดอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ อย่าลืมรับจดหมายด้วยนะ เปิดกาชาก็อย่าลืมเปิดได้ของดี นะครับผม ยังไงก็เอาไปลองเล่นกันเนาะ สนุกอยู่นะรับตรงนี้รับดาวนะของสปงสเปา มี quest เยอะนี่เดี๋ยวเราพรุ่งนี้ท้าสู้นะฮะ มันจะเปิดศึก ทุ่มถึง2 ทุ่มเนาะ ท้าสู้นะฮะนี่ อันนี้เปิดทุ่มถึง2 ทุ่มยังไม่เปิดเนาะ ช่วงเวลานี้เราก็มาศึกพิฆาตก็ได้นะฮะแล้วก็ โหมดทดสอบเนี่ย นี่เลยฮะแหล่งหาการ์ดเราชั้นยอดเดี๋ยวผมจะพาไปหาการ์ดก่อนนะ ไอตัวนี้บางเอาออกไปก่อน นี่ผมใส่การ์ดเต็มสูบเลยนะ
肩に力が入らない。
เอาได้แค่นี้เหรอ
肩に力が入
เอาแล้วตัวนี้อ่ะ โอเคอ่ะ ใส่บางไป2นะฮะแทงไป1นี่ฮะเป็นด่านที่หาการ์ดชั้นยอดเลย โอ้ยถ้าจบจับคู่นานนี้ก็ไม่ไหวนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาจับคู่ดีกว่าเนาะมันยาวไปนะผมเนาะ อ่ะก็คร่าวๆเลยก็การจัดทีมในทีมสมควรจะมีตัวไหนบ้างนะฮะต้องมีตัวพระเอกหนึ่งตัวไว้แท้งนะฮะ มีตัว assassin มีตัว damage กลางก็ได้หนึ่งตัวนะฮะ ส่วนอุปกรณ์นะฮะ ยังไม่เปิดเนาะ ส่วน ใส่การ์ดแบบไหนนะฮะดูเลยนะฮะอันนี้ต้องเพิ่มด้วยช่วยเหลือนะฮะ ช่วยเหลือต้องเพิ่มนะฮะสร้าง อัพไปเลยนะครับผม อยากให้ตัวไหนเก่งๆอัพตัวนั้นเยอะๆเพราะของมันต้องใช้เยอะนะผมเนาะ การใส่การ์ดนะฮะนี่ ใส่การ์ดเรียงเซตแบบนี้เลย4เซตนะผมใส่4เซตเลยนะเนี่ย ฮะ จะได้2เซตบวก15 4เซตก็เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 40% จะสร้างความเสียหายกับผู้โจมตีเท่ากับ 1% ของจำนวน HP สูงสุดของตัวเองนะฮะนี่ ยิ่งพลังยิ่งเซตนี้HP ยิ่งสูงยิ่ง เรียกยิ่งโจมตีแรงเนาะอันนี้เอามาใส่ให้เซตนี้เอามาใส่ให้พระเอกก็ได้นะ อันนี้เซตนี้เอามาให้ใส่ให้พระเอกก็ได้แต่สมเอามาใส่ไปก่อนนะ แล้วก็ดูเนี่ยออฟแรกนะออฟหลักออฟรองยังไม่มีนะ นี่ออฟแรกขอให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะออฟหลักมันนะโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ใส่มาด้วยนะ โจมตีเปอร์เซ็นต์นะ HP อันนี้โจมตีเปอร์เซ็นต์ใส่มา2เลยนะ ออฟหลักเอ้ยออฟรองยังไม่มีเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูออฟรองดาวดีๆก่อนนะ มันอยู่คนละตัว ออฟรองดาวดีๆก็ น่าจะใส่ตัวนี้ไปแล้ว นี่ฮะออฟรองเนี่ย ออฟรองดาว damage อันนี้ดาว critical damage นะออฟรอง อันนี้ก็บล็อกไปนะมี HP มีบล็อกอย่างเงี้ยดีพลัง900ด้วยเลือด อันนี้เอามาใส่พี่เอกดูที่ดาวนะการ์ดดูที่ดาวการ์ดดูที่ดาวข้างล่างนะผมเนาะ อันนี้ป้องกันเปอร์เซ็นต์ดีมากนะเอาใส่พระเอกนะเนี่ย อันนี้ก็ใส่ไปก่อนตัวนี้ใส่ดูดเลือดไปด้วยนะพลังโจมตี2%เนาะออฟรองเห็นไหม อันนี้บวกไปแล้วนะบวกไปแล้วตีบวกไปแล้วนี่อัปเกรดตรงนี้แหละตีบวกไปนะ นี่ฮะเวลาดูการ์ดดูดาวข้างล่างด้วยนะดาวข้างล่างมันจะมีแบบออฟดีๆด้วยนะเดี๋ยวผมจะปรับออฟใหม่อันนี้ใส่ให้พี่เอกด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ ยังไงก็เอาไปเล่นกันไปใช้กันนะการใส่อุปกรณ์เนาะ ตามนี้เลยนะฮะใส่การ์ดอุปกรณ์นะอาวุธกล่องมีอะไรก็อัปเกรดได้เอาไปใช้ในยามจำเป็นนะฮะ แรกๆก็ยังไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวจะมีของเยอะกว่านี้อีกนะอันนี้ก็เป็นการใส่การ์ดเบื้องต้นเลือกตัวละครมาร่วมทีมเบื้องต้นนะฮะส skill ก็อ่านได้รายละเอียดก็ดูตามนี้เลยนะฮะ ใช่ไหม เนี่ยบล็อก นะอันนี้บล็อกบางมากอันนี้บล็อก100อันนี้บล็อก150นะครับผม โจมตีแม่นมีด้วยนะ critical มีอยู่นะฮะ นี่บล็อก120เลยนะครับผม อันนี้ผมใส่อุปกรณ์ไปเพิ่มมันเลยบล็อกเยอะนะฮะ ดูดเลือด 10% อะไรเงี้ยเนาะ stat ก็ดูตรงนี้ได้เนาะ ยังไงก็ฝากช่อง mtogame ด้วยเดี๋ยวจะมี trick ดีๆต่อจากนี้มาก็จะมาบอกต่อกันอีกเนาะอันนี้ก็เป็นการจัดตัวละครที่สมควรจะมีตัวไหน สมควรจะมีแท้งอย่างพี่เอกหนึ่งตัวนะฮะหนาๆหนึ่งตัว มาเลยแล้วก็ตัว assassin นักฆ่าหนึ่งตัว damage กลางหนึ่งตัวนะฮะ อย่าใส่ตัวนักฆ่าบางจ๋านะฮะอย่างใส่ฮาเชโตะแล้วก็มาใส่ตัวเบลเฟกอนอีกนะอะไรเงี้ยมันจะบางมาก ถึงจะใส่2ตัวมันก็ต้องเอาเพกมาช่วยนะหนึ่งตัวนะฮะก็อย่าลืมจัดทีมกันด้วยนะฮะแล้วก็แรกๆเล่นง่ายหลังๆจะยากนะฮะการจัดทีมเบื้องต้นเอาตัวละคร แบบไหนเข้ามาดีๆแล้วก็ใส่การ์ดยังไงเนาะให้แบบมีประสิทธิภาพ ดูดาวที่การ์ดนะฮะเลือกตัวละครใส่เต็มที่ก่อนหนึ่งตัวนะฮะแล้วที่เหลือก็ค่อยใส่เซตผสมก็ได้ยังไงก็ขอให้ เพื่อนๆนะฮะเล่นเกมให้สนุกแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ดูคลิปนะฮะแล้วก็ฝากช่อง mtogame แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ทริคหน้าทริคนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม